สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผม BOTHROYD วันนี้จะมาเปิดแพ็คดาวรุ่งกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าภายในแพ็คมีใครมาให้เปิดกันบ้าง ไปชมกันครับ ในแพ็คที่มาให้เปิดก็ประกอบไปด้วยมูเซล่านะครับ เปดี้ เดลิก คุนเด้ ดอลลานูมา เดวี่ เลอา โฟเดน มิลินเตา มาติเนลลี่ และก็ไคเซโดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมแพ็คนี้อาจจะไม่เหมานะครับ เพราะผมจะตามล่าคุนเด้นะครับ นี่ก็คือทีมบาร์เซโลนาของผมนะครับ ถ้าได้คุนเด้มาก็จะจับมาเล่นแบ็คขวานะครับผม แต่ถ้าไม่ได้เหลือตัวสุดท้ายก็ได้จะจะเหมานะครับ มาครับครั้งแรกไปกันเลย จะได้ตัวอะไรไปครับ ส่วนมากที่เห็นเขาตามล่ากันก็คือโฟเดนนะครับ แต่ผมจะมาแปลกนิดนึงตามล่าไอ้คุนเด้ แต่ถ้าได้โฟเดนมาก็ดีนะครับ เห็นว่ามันโหดมันจี๊ดดี มาครับตัวแรกเป็น อ๋อ มิลิเตาครับ ก็ดีครับ ว่าจะฟูลมาดริดเหมือนกันมาดริดก็ได้ ก็ขาดอยู่นะครับ ขาดหลายตำแหน่งอยู่ ร่างนี้น่าจะตัน เก้าสิบเจ็ด นะ มิลิเตา ตัวแรกผ่านครับ เดี๋ยวผมไปเติมทองก่อนนะครับ ลืมเติมทองเลย เดี๋ยวมาเปิดกันต่อครับ มาครับผมเมื่อกี้ก็ไปเติมทองมาแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่าคุณเดวันนี้จะออกไหม หรือจะได้เมาแพ็คไปครับครั้งที่สอง แพ็คนี้แบบน่าเปิดแบบโคตรน่าเปิดเลยนะครับ แพ็คดาวรุ่ง เป็นแพ็คคิดว่าที่คิดว่าคุ้มแล้วนะครับ แพ็คนี้ ตัวที่สองจะเป็นใครเอ่ย มาที่ เบอร์ยี่สิบห้า อ๋อ ไคเซโดนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้กำลังมีข่าวกับหลายทีมอยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ค่าพลังต่ำสุดนะครับ ในแพ็ค น่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก มั้ย ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ครั้งที่สองผ่านไปแล้วนะครับ คุณเดก็ยังไม่มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ครั้งต่อไป ตอนนี้เปิดไปแล้วสอง อื้อหือ ล่าง ล่างเกือบสุดเลยนะครับ เปิดไปสองครั้ง ครั้งที่สามครับ กดไปเลย เป็นไปได้ถ้าบุนเดสลีกามานี่ขอเป็นเดวิดละกันนะครับผม ผมก็ฟูลบาเยิร์นอยู่นะครับตอนนี้ แต่ถ้าเป็นมูเซล่านี่จบเลย มีหลายร่างละ มาครับ ตัวอะไรเอ่ย มาที่ เอ้ย อืม มา แล้ว คุนเด้ บาซ่าผมก็ได้จะครบแล้วแหละ เหลือแต่ที่อัพเลเวลไปอัพนักเตะแล้วก็เอาจับมาเล่นนะครับ มันออกมาไวเกินไปไหมทุกคน เปิดไปสามครั้งเอง ถ้างั้นผมน่าจะเปิดให้ให้ให้ทองมันหมดเลยนะครับ เหลืออีกสามครั้ง ก็น่าจะเปิดแค่สามครั้งแล้วมั้ง ไม่รู้ว่าจะเหมาไหม ถ้าเหมาก็น่าจะทำเป็น อี พี ต่อไปนะครับ คิดว่า เพราะว่าตัวที่ผมอยากได้ก็ไม่น่าจะมีละ ก็คิดว่าน่าจะเก็บตังไว้รอเปิดแพ็ควันจันทร์อีกนะครับ คิดว่าน่าจะมีแต่ตัวแจ่มๆมาอีกเหมือนกันครับ มาครับ ครั้งที่สี่ จะได้ตัวอะไรเอ่ย มาที่เสื้อแดงๆมาที่ โอ้ เดอะลีก ผมลืมบอกเลย เดอะลีก ผมก็มีแล้วนะครับ ร่างเก้าเก้า ร่างนี้ตันเท่าไหร่ เก้าเจ็ด หรือ เก้าแปด เก้าเจ็ด มั้ง โอ้ ไม่ดีครับอย่างนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สะสม สะสมอีกแล้ว เอาไว้สะสม เหลือทองเปิดประมาณสองครั้งนะครับ เปิดไปเลยครับ จะได้ตัวอะไรก็แล้วแต่พี่โคจะจัดให้เลยครับ พอได้ตัวที่วางแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะได้เหมานะ <laughs> ก็ไม่ได้เหมา มาที่เสื้อแดงๆอีกแล้ว โอ้ แต่คราวนี้ไม่ซ้ำครับ มาแล้วเดวี่ ตัวนี้น่าจะเลยแบบเร็วจัดนะครับ ผมคิดว่าจะรีวิวตัวนี้แหละครับ ตัวแรก เห็นมันแบบเร็วแบบ คิดว่าน่าจะเร็วแบบมากๆอะ ตันเท่าไหร่ ตันเก้าแปดด้วยนะ ตัวนี้ มาครับ เราเปิดไปกี่ครั้งแล้ววะ เปิดไปห้าครั้งละ เหลือครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนี่จะได้ใครครับ มาครับ ไปเลย ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก ครั้งสุดท้ายนี่เป็นโฟเดนมาก็ดีนะครับ <laughs> โฟเดนเก้าเก้า ไม่รู้จะได้ใคร มาที่ อ๋อ หลีกเอิงใครวะ น่าจะเป็นดอนหรือเปล่า อืม ดอนลานูมาจริงๆด้วยครับ ตัวนี้มันตันเท่าไหร่ เก้าเจ็ด เก้าแปด หรือยังไง ไม่แน่ใจนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้เล่นแหละ น่าจะสะสมไว้เฉยๆ <laughs> เพื่อนๆเปิดได้ตัวไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครจะเหมาแพ็คก็มาพูดคุยกันได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม